สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้ไม้ริมทาง Channel ของเราจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการปลูกบอนสียังไง จะทำให้บอนสีของเราเป็นกอแล้วก็เป็นพุ่มที่สวยนะครับ ในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเคล็ดลับยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องบอกเลยนะครับว่าการที่จะทำให้บอนสีของเราเป็นพุ่มเป็นกอที่สวยเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หลายเดือนอยู่นะครับเผลอบางต้นอาจจะเป็นปีเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมีเคล็ดลับนะฮะแค่ไม่กี่เดือนรับรองเลยนะครับว่าบอนสีของเราโตขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นกอสวยแน่นอนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมานะว่าผมจะมีเคล็ดลับยังไงอย่ามาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีชิ้นผ่านะฮะชิ้นผ่าบอนสีนะครับ อันนี้เป็นชิ้นผ่าบอนสีไก่สุดสงวนนะที่ผมผ่าไว้ วันที่ สิบห้าทับสาม นะครับ ปีหกห้านะครับ และจากนั้นผมจะเลือกกระถางอ่าเป็นกระถางแปดนิ้วหรือว่าหกนิ้วก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นแปดนิ้วนะครับ ในการปลูกบอนสีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเลือกรองก้นกระถางด้วยโฟม แล้วก็กากมะพร้าวสับแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา นำดินที่เราผสมไว้นะฮะ ใส่ไปได้เลยนะครับ เป็นดินถุงทั่วไปผสมใบก้ามปู แล้วก็กากมะพร้าวสับนะครับ หมักไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลยครับ ใส่ให้ได้เลยครึ่งมานิดนึงนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นให้นำ ชิ้นผ่าบอนสีของเรานะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะแนะนำครับ โดยเฉพาะต้นที่ เขาค่อนข้างโตสมบูรณ์แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เพื่อที่จะให้เขาโตมาแล้วก็สมบูรณ์นะครับ เหมือนการแตกก่อนนะครับ เราจะวางเขาไปในลักษณะแบบนี้นะ หนึ่งกระถางจะใส่ประมาณสัก สี่ต้นหรือไม่ก็ สามต้นนะครับ อันนี้ผมใส่กระถางแปดนิ้วผมก็จะใส่ไปสี่ต้นเลยนะครับ นี่ครับในลักษณะแบบนี้ ส่วนชิ้นผ่าที่เขายังไม่โตให้เราปิดฝาแล้วก็อบไว้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เราจะได้มาในประมาณอย่างนี้นะวางในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อให้เขาโตมาแล้วก็จะเป็นกอเป็นพุ่มนะครับ อันนี้คือทริคทิปเล็กๆนะครับ ที่เราจะเหมือนการเร่งการเจริญเติบโตให้เขา เพราะถ้าเกิดเรารอ ถ้าเกิดว่าเรารอให้เขาแตกกอเองอาจจะใช้เวลานานมากนะครับ อาจจะเป็นปีหรือไม่ก็ประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ จนกว่ากว่าเขาจะแตกกอเป็นพุ่มได้นะครับ แบบนี้คือเหมือนเป็นวิธีเร่งเขานะครับ ปลูกหลายๆต้นแล้วก็ เขาจะโตในเวลาที่พร้อมๆกัน เพราะว่าเป็นชิ้นผ่าในรุ่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปอ่าชิ้นผ่าไปวางไว้กับต้นที่โตแล้วแบบนี้ครับ เขาจะโตไม่พร้อมกันแล้วเวลาโตออกมาเขาก็จะไม่สวยนะครับ แบบนี้เวลาเขาโตออกมาเขาจะเหมือนอ่าออกมาจากต้นเดียวกันนะครับ จะทำให้เขาเป็นพุ่มสวยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วให้เราเติมดิน ไปให้ประมาณเกือบเต็มกระถางเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ประมาณสักเดือนสองเดือนเขาก็โตเป็นพุ่มสวยแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวประมาณสักอีกสัก อ่า เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนหรือว่า สองเดือนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่า อ่าเขาจะเป็นพุ่มสวยหรือยังนะครับ แต่หลักๆก็ทำประมาณนี้แหละครับ ทำให้เขาเป็นพุ่มสวยนะครับ ไม่ต้องรอถึงปีนะครับ แบบนี้แค่เดือนสองเดือนเขาก็สวยได้นะครับ แบบนี้เราก็จะถือว่าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรารดน้ำได้เลยครับ รดน้ำให้ทะลุกระถางเลยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะอบก็อบได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาไว้ข้างนอกแนะนำว่า อย่าให้โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ ให้โดนแสงแดดรำไรก็พอนะครับ มิฉะนั้นอาจจะทำให้ยอดที่ออกมาใหม่เขาไหม้ได้นะครับ ก็สำหรับต้นนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผม ปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณสามต้นเห็นไหมครับ เขาจะโตมาในระยะเวลาที่พร้อมกันนะ ต้นนี้อยู่ประมาณ สองอาทิตย์ได้นะครับ หลังจากที่ลงกระถางไปนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะโตขึ้นมาพร้อมกันนะ หลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะโตเป็นพุ่มพร้อมๆกันนะ จะทำให้อ่าต้นบอนสีของเรามีต้นไม้ที่สวยนะครับ เมื่อเราปลูกแบบนี้นะครับ เราจะได้ บอนสีที่เป็นพุ่มสวยนะครับ หรือว่าเป็นกอสวยนะครับ ไม่ต้องรอแต่กอจนถึง ระยะเวลาหนึ่งปีอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นทางลัดเลยนะครับ บอกวิธีเลยนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรอเขาแตกกอนะครับ ผ่าชิ้นเขาแล้วก็ใส่กระถางละสามนะครับ แค่นี้ก็จะทำให้เขาสวยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทิ้งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และหากมีข้อเสนอแนะอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ